ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสักกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายทิวาจรัตโตจะอารันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขตะอัปปมัตตายังกินจิวิตตังอิทวาอุรังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชฌคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโธปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเหนะนิกามิโน Gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā